สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะกับคุณครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ 61 แล้วนะคะ คลิปที่แล้วคุณครูมีการบ้านใช่ไหมคะ ก็คือหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 45 ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 6 ข้อทำใส่สมุดใช่ไหมคะ คลิปนี้จะมาเฉลยนะคะ ใครถูกก็ขีดถูกด้วยนะคะ ใครผิดก็แก้ด้วยนะคะ หรือใครจะทำนอกเหนือจากวิธีของคุณครูก็ได้นะคะ ขอแค่คำตอบเราเหมือนกันค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 เลยนะคะจำนวนเต็ม 4 เศษ1ส่วน2หารกับ 2 นะคะ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาเลย เท่ากับค่ะ เราก็ต้องแปลงนะคะจากเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกกับตัวเศษนะคะ2คูณ4เป็น 8 บวกอีก 1 เป็น 9 นะคะ ได้เศษ9ส่วน2ค่ะ หารกับจำนวนนับของเราก็คือ 2 นั่นเอง เท่ากับค่ะ เศษ9ส่วน2นะคะ คูณกับอะไรคะ เราจะต้องทำการกลับเศษเป็นส่วนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นจำนวนนับของเราปกติ ส่วนจะต้องเป็น 1 เสมอนะคะ ก็กลายเป็นเศษ2ส่วน1ใช่ไหมคะ พอเรากลับเศษเป็นส่วนแล้วก็จะเป็นอะไรคะ เศษ1ส่วน2ค่ะ เท่ากับค่ะบรรทัดถัดมาก็ต้องเอาตัวเศษค่ะ คูณกับตัวเศษนะคะ ตัวส่วนค่ะ คูณกับตัวส่วนค่ะ ตัวเศษของเราเป็น 9 คูณกับ 1 นะคะ ตัวส่วนก็คือ 2 คูณกับ 2 ค่ะ เท่ากับค่ะ9คูณ1เป็น 9 นะคะ2คูณ2เป็น 4 ค่ะ คูณกันออกมาแล้วยังอยู่ในอะไรคะ อยู่ในรูปแบบเศษเกินค่ะ เพราะว่าตัวเศษค่ะมากกว่าตัวส่วนนะคะ เราจะต้องเอา 9 ค่ะ เป็นตัวตั้งหาร 4 ดูที่แม่ 4 ค่ะ 4 อะไรถึงจะได้ 9 คะ 4 2 เป็น 8 ลบกันค่ะ ได้แล้วนะคะ ข้อนี้ตอบค่ะจำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน4ค่ะ ตอบนะคะจำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน4ค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 ค่ะ 10 ค่ะ หารกับจำนวนเต็ม 2 เศษ4ส่วน5ค่ะ ตรงนี้ทำยังไงคะ ถ้าเป็นจำนวนนับส่วนจะต้องเป็น 1 เสมอใช่ไหมคะ ก็ใครไม่เขียนก็ได้นะคะ หรือใครจะเขียนก็ได้กันลืมค่ะ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อน เท่ากับค่ะจำนวนนับเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ 10 หารกับเท่าไหร่คะ เราจะต้องแปลงจากเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษส่วนเกินค่ะ5คูณ2แล้วก็บวก4นะคะ5คูณ2เป็น 10 บวกอีก 4 กลายเป็นเศษ14ส่วน5ค่ะ เท่ากับบรรทัดถัดมา ก็ 10 ค่ะ เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนนับ ใครจะเขียนส่วนก็ได้ไม่เขียนส่วนก็ได้นะคะ เพราะว่าจำนวนนับของเราเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ยังไงเราก็ต้องเอามาคูณกับตัวเศษค่ะ ก็เท่ากับคูณค่ะ ตรงนี้อะไรคะ เศษ14ส่วน5ใช่ไหมคะ พอเรากลับเศษเป็นส่วนแล้วก็จะได้เศษ5ส่วน14ค่ะ เท่ากับบรรทัดถัดมาจำนวนนับค่ะก็คือ 10 คูณกับตัวเศษค่ะก็คือ 5 นะคะ ส่วนก็เป็น 14 ค่ะ ตรงนี้สามารถตัดได้ไหม ตัดได้นะคะก็คือคู่ของ 10 แล้วก็ 14 ค่ะ โดยใช้แม่ 2 ในการตัดนะคะ เอาแม่ 2 มาตัดเลยค่ะ 2 อะไรถึงจะได้ 10 คะ 2 5 เป็น 10 ค่ะ 2 อะไรถึงจะได้ 14 คะ 2 7 เป็น 14 ค่ะ บรรทัดนี้นะคะจะได้ตัวเศษนะคะก็คือ 5 คูณกับ 5 ตัวส่วนก็เป็น 7 ค่ะ เท่ากับ 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 ค่ะ ส่วนก็คือ 7 นะคะ ตอบอะไรคะ ตอบได้หรือยัง ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าคูณกันออกมาแล้วยังอยู่ในรูปแบบเศษส่วนเกินค่ะ เอา 25 เป็นตัวตั้งนะคะ หารกับ 7 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ หารกันออกมาแล้วนะคะ ก็คือจำนวนเต็ม 3 ค่ะ เศษ 4 ส่วน 7 นะคะ ตอบค่ะจำนวนเต็ม 3 เศษ 4 ส่วน 7 นะคะ เรามาดูข้อที่ 3 กันค่ะจำนวนเต็ม 6 เศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ หารกับเศษ 2 ส่วน 3 นะคะ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อน เท่ากับค่ะ แปลงจากเศษส่วนจำนวนคละตรงนี้นะคะ 6 คูณกับ 3 แล้วก็บวก 2 ค่ะ เป็นเท่าไหร่ เป็นเศษ 20 ส่วน 3 ค่ะ หารค่ะ หารกับอะไรคะ หารกับเศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ เท่ากับค่ะ บรรทัดต่อมา ตัวยึดของเราก็คือเศษ 20 ส่วน 3 นะคะ คูณจะต้องอะไรคะ กลับเศษเป็นส่วนค่ะ โจทย์กำหนดให้ก็คือเศษ 2 ส่วน 3 พอกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็กลายเป็นเศษ 3 ส่วน 2 ค่ะ เท่ากับค่ะ ตัวเศษนะคะ คูณกับตัวเศษ ตัวส่วนค่ะ คูณกับตัวส่วนนะคะ ตัวเศษของเราก็คือ 20 ค่ะ คูณกับ 3 นะคะ ตัวส่วนก็คือ 3 ค่ะ คูณกับ 2 ตรงนี้คุณครูจะตัดก่อนคูณนะคะ คู่แรกนะคะ คู่ของ 20 ค่ะ แล้วก็ 2 คู่ต่อมาค่ะ ก็คือคู่ของ 3 แล้วก็ 3 นะคะ 10 แล้วก็ 2 ตัดโดยแม่ที่ 2 ค่ะ 2 อะไรถึงจะได้ 2 2 1 เป็น 2 ค่ะ 2 อะไรคะถึงจะได้ 20 2 คูณ 10 เป็น 20 ค่ะ ต่อไปนะคะ มาตัดคู่ของ 3 และ 3 กันค่ะ อะไรคะ คูณ 3 แล้วได้ 3 ค่ะ 3 อะไรถึงจะได้ 3 คะ 3 1 เป็น 3 ทั้งคู่เลย เท่ากับค่ะ ตัวเศษนะคะ ก็จะเป็น 10 คูณกับ 1 ตัวส่วนก็คือ 1 คูณกับ 1 เท่ากับค่ะ 10 คูณ 10 คูณ 1 เป็น 10 นะคะ ส่วน 1 เราจะไม่นิยมเขียนนะคะ ข้อนี้ตอบค่ะ เป็นจำนวนเต็มก็คือ 10 ค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ เศษ 18 ส่วน 25 หารกับจำนวนเต็ม 2 เศษ 7 ส่วน 10 ค่ะ ลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ เท่ากับค่ะ ตรงนี้เศษ 18 ส่วน 25 ก็คือตัวยึดของเราอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ จากเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษส่วนเกินค่ะ เอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกกับตัวเศษนะคะ ได้เศษ 27 ส่วน 10 ค่ะ เท่ากับ ตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ เศษ 18 ส่วน 25 เราจะต้องเปลี่ยนเฉพาะตัวข้างหลังนะคะ คูณค่ะ ทำการกลับเศษเป็นส่วนนะคะ โจทย์ให้มาก็คือเศษ 27 ส่วน 10 พอกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เศษ 10 ส่วน 27 ค่ะ เท่ากับค่ะ ตัวเศษนะคะ คูณกับตัวเศษ ตัวส่วนนะคะ คูณกับตัวส่วน ตัวเศษก็คือ 18 ค่ะ คูณกับ 10 ตัวส่วนก็คือ 25 คูณกับ 27 ค่ะ ตัดได้ทั้ง 2 คู่นะคะ สามารถตัดก่อนคูณได้ เรามาดูที่คู่แรกค่ะ ก็คือคู่ของ 18 แล้วก็ 27 ค่ะ ก็เอาอะไรคะมาตัด คุณครูจะเอาแม่ 9 มาตัดเลยค่ะ 9 อะไรคะถึงจะได้ 18 9 2 เป็น 18 ค่ะ 9 อะไรถึงจะได้ 27 คะ 9 คูณ 3 ใช่ไหมคะ คู่ต่อไปค่ะ คู่ของ 25 แล้วก็ 10 ค่ะ ตัดโดยแม่ 5 นะคะ เอาแม่ 5 มาตัดค่ะ 5 อะไรถึงจะได้ 25 คะ 5 คูณ 5 เป็น 25 ค่ะ 5 อะไรถึงจะได้ 10 คะ 5 2 เป็น 10 เท่ากับเลยค่ะ ตัวเศษนะคะก็จะเป็น 2 คูณกับ 2 ตัวส่วนก็คือ 5 คูณกับ 3 เท่ากับค่ะ 2 คูณ 2 เป็น 4 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ข้อนี้ได้เศษ 4 ส่วน 15 ตอบเลยไหมคะ ตอบเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เศษส่วนเกินค่ะ ข้อนี้ก็ตอบเศษ 4 ส่วน 15 นะคะ เรามาดูข้อที่ 5 ค่ะ จำนวนเต็ม 6 เศษ 1 ส่วน 6 ค่ะ หารกับเศษ 37 ส่วน 12 นะคะ ลอกโจทย์ลงมาก่อนเลยนะคะ วิธีทำเท่ากับค่ะ แปลงนะคะจากเศษส่วนจำนวนคละค่ะ ให้เป็นเศษส่วนเกิน ก็จะได้เศษ 37 ส่วน 6 ค่ะ หารกับเศษ 37 ส่วน 12 นะคะ เท่ากับค่ะ เศษ 37 ส่วน 6 คูณค่ะ ทำการกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ตรงนี้ก็คือเศษ 37 ส่วน 12 พอเรากลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้อะไรคะ ก็จะได้เศษ 12 ส่วน 37 นะคะ เท่ากับบรรทัดถัดมา ตัวเศษนะคะ คูณกับตัวเศษ ตัวส่วนค่ะ คูณกับตัวส่วนนะคะ ตัวเศษก็จะได้ 37 คูณกับ 12 ค่ะ ตัวส่วนก็คือ 6 คูณกับ 37 นะคะ พิจารณาดูค่ะ สามารถตัดได้ไหม ข้อนี้ตัดได้ทั้ง 2 คู่เลยค่ะ คู่แรกนะคะก็คือคู่ของ 37 ค่ะ เอาอะไรมาตัดเลยคะ เอาแม่ที่ 37 มาตัดเลยนะคะ 37 อะไรคะ ถึงจะได้ 37 37 คูณ 1 ก็ต้องเขียนลงไปทั้งคู่เลยค่ะ คู่ต่อไปนะคะ คู่ของ 6 แล้วก็ 12 ค่ะ เอาอะไรคะ เอาแม่ 6 มาตัดเลยค่ะ 6 อะไรคะถึงจะได้ 12 6 2 เป็น 12 ค่ะ 6 อะไรถึงจะได้ 6 คะ 6 1 เป็น 6 ค่ะ เท่ากับตัวเศษนะคะก็คือ 1 คูณกับ 2 ตัวส่วนเป็น 1 คูณกับ 1 ใช่ไหมคะ เท่ากับเลยค่ะ1คูณ2ได้ 2 นะคะ1คูณ1ก็ได้ 1 แต่เราจะไม่นิยมเขียนส่วน 1 นะคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็นจำนวนเต็มเลยค่ะ ก็คือ 2 นะคะ เรามาดูข้อที่ 6 กันค่ะจำนวนเต็ม 4 เศษ 4 ส่วน 5 หารกับจำนวนเต็ม 3 เศษ 3 ส่วน 11 นะคะ ข้อนี้วิธีทำลอกลงมา แปลงค่ะจากเศษส่วนจำนวนคละทั้งคู่เลยนะคะ ให้เป็นเศษส่วนเกินค่ะ เอาตัวส่วนค่ะคูณกับจำนวนเต็มบวกกับตัวเศษนะคะ เท่ากับค่ะ เศษ 24 ส่วน 5 ค่ะ หารกับเศษ 36 ส่วน 11 นะคะ เท่ากับ ถ้าเป็นเศษส่วนตัวข้างหน้าเราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ เราก็ต้องยึดไว้เลยค่ะ เศษ 24 ส่วน 5 ค่ะ คูณกับอะไรคะ ตรงนี้เศษ 36 ส่วน 11 ค่ะ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เศษ 11 ส่วน 36 ค่ะ เท่ากับอะไรคะ ตัวเศษค่ะ คูณกับตัวเศษนะคะ ตัวส่วนค่ะ คูณกับตัวส่วน ตัวเศษของเราก็คือ 24 ค่ะ คูณกับ 11 นะคะ ส่วนก็เป็น 5 ค่ะ คูณกับ 36 นะคะ ข้อนี้คุณครูจะตัดก่อนคูณเลยนะคะ ก็คือคู่ของ 24 แล้วก็ 36 ค่ะ ตัดโดยแม่ที่ 12 นะคะ 12 อะไรคะ ถึงจะได้ 24 12 คูณ 2 เป็น 24 ใช่ไหมคะ 12 อะไรคะ ถึงจะได้ 36 12 3 เป็น 36 ค่ะ เท่ากับนะคะ ตัวเศษของเราก็คือ 2 คูณกับ 11 ค่ะ ตัวส่วนก็คือ 5 คูณกับ 3 นะคะ เท่ากับค่ะ2คูณ11 เป็น 22 นะคะ5คูณ3เป็น 15 ค่ะ เราคูณกันออกมาแล้วนะคะ อยู่ในรูปแบบอะไรคะ อยู่ในรูปแบบเศษส่วนเกินค่ะ ก็คืออะไรคะ เอา 22 ตั้งหารด้วย 15 นะคะ จะต้องทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละให้เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้หารกันออกมาแล้วนะคะ ก็คือจำนวนเต็ม 1 เศษ 7 ส่วน 15 ค่ะ ตอบนะคะจำนวนเต็ม 1 เศษ 7 ส่วน 15 ค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูไม่มีการบ้านให้เราค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาบอกแนวข้อสอบนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ